กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านแล้วกันกันทุกคนนะครับผมนี่กลับมากันอีกแล้วก็เหรียญทรงจำปีนะครับผมอ่านรูปแบบกล่องดูรูปแบบรูปแบบกล่องกันก่อนอ่ารูปแบบกล่องจะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมนี่หลวงพ่อโสธรพระหลังองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณนะครับผมนี่เนื้อทองหลวงผิวลุ้งลงยาขาวนะครับผมนี่แล้วก็จะเป็นขนาดของเหรียญจะมีทั้งพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่เลยนะครับผมสำหรับรุ่นนี้นะพี่นะ อ่านี่นะครับผมหลวงพ่อโสธรนี่โอ้โหผิวเขาลุ้งเฉดสวยมากนะครับผม ความลุ้งความอะไรเนี่ยก็คือจะเป็นการแรนดอมนะพี่นะให้ดูแบบว่ารายละเอียดโดยรวมจะไม่อาจทุกคนสีลุ้งอาจจะไม่ได้เหมือนกับผมทุกจุดอะไรอย่างนี้ก็ต้องดูโดยรวมกันนะครับผมท่านนี่โอ้โห สวยงามลงตัวสีลงยาเขาสีแบบออกสีขาวสีออกมุกๆเนาะนะพี่นะอ่านะครับผมเสกไปเมื่อช่วงตุลาปีหกสี่นะครับผมทุกท่าน นี่จัดสร้าง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญด้วยโอ้โหต้องจัดนะครับผมนี่ สวยงามลงตัวสุดๆนะครับผมบูชาหนึ่งได้ถึงสองเลยอ่าทั้งหลวงพ่อโสธรก็ดีทั้งองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณก็ดีนะครับผมทุกท่าน นี่นะครับผมมาเรามาดูรูปแบบกันห่วงตันนะครับผมตอกเต็กเหล่งอยู่ด้านหลังเออด้านด้านบนห่วงด้วยนะพี่นะอ่าแล้วก็จะเป็นกระหนกข้างนะครับผมนี่โอ้โห นี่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 สวยงามเลยนะครับผมตรงเม็ดเกษานี่นะครับผมเนี่ยพระศกเนี่ยจะเห็นชัดเลยนะพี่นะอ่ามือต่างๆเส้นจีวรอะไรเงี้ยต้องคมชัดอย่างนี้เลยอ่าเท้าแล้วก็แบบว่าต้องขีดตรงเท้าอะไรเงี้ยต้องเห็นชัดนะครับผมทุกท่านนี่แล้วก็จะเป็นยันแล้วก็หลวง ตรงแท่นเนี่ยเขาจะเขียนว่าหลวงพ่อโสธรนะครับผมทุกท่านและเห็นตรงขั้นตรงเป็นที่เป็นชั้นไหมเนี่ยจะต้องแบบชั้นเป็นนูนเป็นเข้มอย่างนี้เลยนะครับผมต้องเห็นในชั้นนี่นี่นี่และตรงฐานที่ยื่นออกมาด้านข้างเนี่ยเขาจะดูแบบว่ามีขีดๆแล้วก็จะมีเนื้อเกินอยู่ข้างๆเล็กน้อย จากที่สังเกตนะครับผมเนี่ยอ่านี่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  มีเนื้อเกินเล็กน้อยนะครับผม อ่าตรงช่วงเนี่ยที่เป็นแท่นๆที่เป็นหลวงพ่อโสธรนะครับผมนี่แล้วตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนคลื่นนะพี่นะอ่าแล้วก็จะเป็นดับทุกภัยนะครับผมนี่โอ้โหแล้วก็จะมีอักขระยันต์อยู่แบบตามรอยคลื่นเลยนะพี่นะอ่านี่นะครับผมแล้วตรงลงยาขาวจะลงยาไม่สุดจะลงยาถึงแค่แท่นนะครับผมจะไม่ไม่ถึงตรงคลื่นน้ำนะพี่นะ นี่ขอบสันนะครับผมตรงบางช่วงเนี่ยเขาก็จะเห็นเลยว่าจะเป็นเรียบเอ้ยเป็นเรียบๆไปแต่บางช่วงจะเห็นรอยก้นหอยเห็นไหมเอ่ย อ่าตรงขอบสันนะครับผมรอยก้นหอยก็จะขึ้นมาเด่นแบบนี้เลยบางช่วงอาจจะเรียบบางช่วงอาจจะมีรอยก้นหอยอ่ะก็สลับกันไปนะครับผมแต่ขอให้เป็นลวดลายแบบนี้ให้ดูแล้วแบบดูคมแบบนี้เลยนะพี่ทุกท่านอ่าสัดส่วนใช้ได้นะครับผมเหรียญไม่เบี้ยวเหรียญไม่แบบว่าไม่งออะไรทั้งสิ้นนะครับผม นี่มาเพราะแบบถ้าถ้าถอดพิมพ์นี้เหรียญจะเบี้ยวๆมาเลยนะพี่ต้องดูกันให้ดีขอบจะไม่เท่ากันบ้างอะไรบ้าง นะครับผมนี่หลังห่วงจะเป็นการเลเซอร์โค้ดนะครับผมเลขโค้ดสองสามแปดห้าเออนะครับผมนี่ แล้วก็จะมีเนื้อเกินจากการตัดบินขึ้นมาอันเดี๋ยวตรงช่วงขอบขอบตรงช่วงแบบว่า ขอบอะไรอย่างงี้นะครับผมบินขึ้นมาจากการตัดเลยอ่านะพี่นะ นี่โอ้โหลงยานะครับผม ลงยาก็จะเกือบท่วมตัวอักขระยันต์แล้วแต่ก็ยังเห็นสันอยู่นะครับผมอีกท่านนี่ลวดลายองค์ปู่ก็คือนี่ต้องคมชัดแบบนี้เลยนะครับผมอีกท่าน โอ้โหหลวงพ่ออิฐออกแบบมาได้ลงตัวสุดๆนะครับผมนี่ด้านล่างก็จะเป็นวัดจุฬามณีจังหวัดสมุทรสงครามปีสองห้าหกสี่ สยบอ่าลาภผลพูนทวีสยบไพรีพินาศนะครับผมก็จะเป็นประโยคของรุ่นนี้เลย นะพี่นะอ่านี่นี่นี่ขอบสันด้านหลังเนี่ยสังเกตได้เลยจะเห็นแบบว่าเป็นรอยตะไบ เป็นรอยตะไบอ่าตรงขอบสันเหรียญนะครับผมเนี่ยเป็นขีดขีดยาวเลย นี่จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับรุ่นนี้นะพี่นะอ่านะครับผมรุ่นนี้ก็ทำไว้หลากหลายเนื้อหลากหลายองค์ไปแล้วลองไปหาชมกันได้นะพี่นะอ่าโอ้โหเอาวัตถุประสงค์ในการจัดสร้างคือสร้างกุฏิวัดจุฬามณีนะครับผมแล้วก็สมทบทุน อ่าบูรณะอุโบสถวัด วังพงนะพี่นะสมทบทุนคณะสงฆ์ฉะเชิงเทราสมทบทุน การศึกษาวิทยาลัยสงฆ์ พุทธโสธรนะครับผมจังหวัดฉะเชิงเทราด้วยโอ้โหสุดเลยรุ่น อ่ะสิ่งที่ขาดไม่ได้คือต้องดูขอบตัดกันด้วยนะครับผมทุกท่านอ่าขอบตัดเนี่ยสำคัญสุดเลยเห็นไหมเฮ้ย ต้องคมฟันแนวฟันต้องเป็นแนวนี้เท่านั้นนะครับผมทุกท่าน นี่โถเสียดายไม่มีเหรียญมาเทียบให้ชมถ้ามีเหรียญรุ่นนี้มาเทียบนะครับผมจะเห็นได้เลยเส้นเด่นเส้นหนึ่งตรงตรงเฉียงเฉียงใกล้ๆกันนะครับผมนี่และอีกอ่าวัตถุประสงค์ในการสร้างอันนึงคือสมทบทุนห้า ห้าบูรณะวัดในเขตสมุทรสงครามราชบุรีรวมเก้าอารามแล้วก็สนับสนุนการศึกษาด้วยนะครับผมโรงเรียนมัธยมในเขตสมุทรสงครามอ่านะครับผม โหบุญใหญ่ผมบอกให้เลยรุ่นนี้นะพี่นะนี่ขอบตัดนะครับผมเขาก็จะเป็นแนวแนวนี้เลยใครมีลองเอามาเทียบกันดูได้ว่าเราเหมือนกันหรือเปล่า นะครับผมทุกท่านนี่โอ้โหผิวลุ้งสวยงามนะครับผมเอาวันนี้ก็จะประมาณนี้เลยขอบพระคุณครับ